สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูธีมของ GoogleSites กันค่ะ ก่อนอื่นก็คลิกเลือกเว็บไซต์ที่เราต้องการจะแก้ไขนะคะ แล้วก็จะมาปรากฏหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดูในมุมขวามือตรงนี้นะคะ ให้เลือกในส่วนของธีมค่ะ จะเห็นว่าเขามีธีมที่สร้างโดย Google ให้เราเลือกหลายแบบมากเลยนะคะ เช่นตอนนี้ที่เราเลือกอยู่ก็คือแบบเรียบง่ายค่ะ หรือจะเป็นแบบอริสโตเติลลองคลิกดูได้เลยนะคะ ธีมเว็บก็จะเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ หรือนักการทูตนี่ค่ะ จะเห็นว่ามีหลายแบบมากเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบราบเรียบและสุดท้ายก็คือแบบประทับใจค่ะ เช่นเราต้องการแบบนี้นะคะ Vision ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ ถึงจะกำหนดอยู่แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เช่นรูปแบบตัวอักษร เปลี่ยนเป็นตัวหนา หรือว่าเป็นแบบทันสมัย หรือเป็นแบบคลาสสิกแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือเราจะเปลี่ยนสีตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็เลื่อนเลือกสีที่ต้องการนะคะ สีก็จะเปลี่ยนให้เราเรียบร้อยค่ะ อันนี้ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ชอบแบบที่เขามีให้เองนะคะ เราก็สามารถคลิกตรงกำหนดเองนี่ได้ค่ะ ก็คือสร้างธีมใหม่ที่เป็นธีมของเราโดยเฉพาะนะคะ เราก็สามารถใส่ชื่อธีม เพิ่มโลโก้ และเพิ่มรูปภาพแบนเนอร์แบบนี้ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็คลิกถัดไปแล้วก็สามารถปรับแต่งธีมได้ตามความต้องการของเราเลยนะคะ